สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามีมะเขือยาวนะเพื่อนๆ ส่วนเราจะทำเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ เริ่มจากนำมะเขือยาวที่เรามีนะเพื่อนๆ เอามาย่างไฟนะเพื่อนๆ ย่างให้เขาสุกเลยนะเพื่อนๆ วิธีย่างเราคือเราจะย่างให้เขามีรอยไหม้เลยนะเพื่อนๆ ให้เปลือกข้างนอกเขาไหม้นะเพื่อนๆ แล้วข้างในเขาจะสุกเองนะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆ ตรงขั้วเขาจะสุกยากหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็เน้นตรงนั้นนิดนึงนะเพื่อนๆ เมื่อน้องเขาสุกแล้วเราก็เอาพักไว้ให้เย็นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือกออกข้างนอกเขาออกอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาย่างพริกกับกระเทียมนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะเพื่อนๆ เราเสียบไม้แล้วเราก็ย่างนะเพื่อนๆ ย่างให้เขาสุกนะเพื่อนๆ เมื่อเขาสุกแล้วเขาก็จะได้มีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องมะเขือเผาของเราก็ได้เย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะมาลอกเอาเปลือกข้างนอกเขาออกนะเพื่อนๆ ตรงที่สีดำๆนะเพื่อนๆ เราก็จะเหลือแต่ส่วนข้างในนะเพื่อนๆ ก็พยายามหยิบเอาเปลือกที่มีรอยไหม้ออกให้หมดเยอะที่สุดนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะไม่ล้างน้ำนะเพื่อนๆ เพราะถ้าล้างน้ำแล้วเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ จากนั้นนำครกมาเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปเพื่อนๆ แล้วก็พริกกับกระเทียมที่เราย่างเมื่อกี้นะเพื่อนๆ ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะเพื่อนๆ แล้วก็โขลกนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเอาพระเอกของเรามาใส่นะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือน้ำปูนะเพื่อนๆ หรือว่าแยมปูนั่นเองนะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกต่อให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ พอน้องละเอียดดีแล้วก็จากนั้นก็เอามะเขือเผามาใส่เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราจะใช้กรรไกรตัดให้เขาเป็นท่อนเล็กๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราตำเนี่ย เขาจะได้แหลกได้ง่ายนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีเส้นใยอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะไม่แหลกนะเพื่อนๆ มะเขือยาวถ้าเราเผาจนสุกแล้วนะเพื่อนๆ เขาก็จะอ่อนปวกเปียกอย่างนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นก็โขลกต่อให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ ตอนโขลกก็ระวังนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องเขาจะมีน้ำอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตานะเพื่อนๆ ก็ละเอียดประมาณนี้ก็พอแล้วนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงนะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนๆ ก็ตำๆกวนๆไปอีกสักแป๊บนะเพื่อนๆ ให้น้ำปลาเขาเข้าเนื้อนะเพื่อนๆ เมนูตำมะเขือเผาก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เครื่องเคียงก็จะมีสะระแหน่นะเพื่อนๆ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไข่ต้มด้วยนะเพื่อนๆ ไข่ต้มนี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจทำง่ายอร่อยด้วยด้วยนะเพื่อนๆ